ในตู้มีรูปถ่ายของเด็กอยู่2 ใบจับได้1 คนกากบาท1 คน เขาคงจะทิ้งศพของเย่ถงฮุยก่อนแล้วค่อยกลับไปฆ่าเด็กที่โรงเรียนร้าง
ไม่แน่หรอกลองคิดสภาพที่โรงเรียนร้างหลิวสูเจียนน่าจะดีต่อเด็กมาก แต่พฤติกรรมกากบาทบนรูปดูมีเจตนาร้ายแฝงอยู่มันขัดกันเอามากๆ
ร้องเรียนใช่เหรอ
ท่านรายงานสิ่งที่ฉันเห็นให้ผู้บังคับบัญชาของฉันทราบถ้านายไม่พอใจจะว่าร้องเรียนก็ได้เอาเป็นว่าตำรวจทำงานตามระเบียบการ
ที่ฉันทำไปก็แค่ทำตามคู่มืออีกอย่าง ตอนนั้นนะเจียนถือคัตเตอร์จี้คอตัวเองไว้อยู่ ฉันไม่อยากให้เขาตกใจฉันเห็นรองเท้าข้างขวาของเขาเปื้อนสีเทาขาวเป็นไปได้ว่าตอนที่ลากศพออกมาไปขูดโดน
ผอ.บอกว่าจิงอี้ซีไปส่งตู้จือหยีที่บ้านพักอื่นขับรถออกไปเมื่อ15 นาทีก่อนครับ
จือหยี
จือหยีคุณตาจือหยีด้วย
ไม่ต้องกลัวพ่อบุญธรรมมาช่วยแล้ว
ช่วยด้วยจือหยี จือหยี จือหยี
明天不顾忌那么多。